สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่ง norway จ้า ภาคใต้ norway วันนี้พาน้องหมาออกมาเดินเหมือนเดิม วันนี้แม่เลิกงานบ่ายโมงครึ่ง มาเดินช้าหน่อย กับอากาศหนาวๆจ้า บ่ายสองโมงกว่านะจ๊ะ แดดกำลังจะลับขอบฟ้าจ้า มาดูน้องหมากัน ดูนาง โอ้อากาศหนาวมากพี่น้อง อากาศเย็นแล้วจ้า ดูหน้าหนาวบ่ายสองโมงครึ่งแดดกำลังจะ ลับขอบฟ้าแล้วนะคะ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้จ้า แดดก็จะหมดไวเนาะ มืดไวเหมือนบ้านเรา บ้านเราก็จะมืดเร็ว ตอนเช้าก็จะสว่างช้าๆ นี่แหละอากาศหนาวเนาะ รักษาสุขภาพหน่อยด้วยจ้า ทางนี้หิมะก็ยังไม่ลงจ้า อันนี้ภาคใต้ norway เนาะ หิมะยังไม่ลงเลยนะคะ แต่ทางอื่นลงแล้วจ้า ทางนี้ยังไม่ลงค่ะ แต่ก็อากาศหนาว รักษาสุขภาพหน่อยด้วยจ้า